ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกรรณิกาจันทร์หงษ์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้ เราจะมาทำกิจกรรมนะคะ เรื่องพยากรณ์ได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกับคุณครูออฟกับพี่ทอดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออฟแคทริยากันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูออฟไม่ได้อยู่กับทอสค่ะ แต่ว่าคุณครูออฟอยู่กับอาวี่ค่ะ
สวัสดีครับครูอ๊อฟสวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะอาวี่ วันนี้เนี่ยคุณครูออฟมีเกมทายปัญหามาให้เด็กๆกับอาวี่เล่นด้วยล่ะค่ะ
เฮ้อตื่นเต้นจังเลยครับ
เกมนี้นะคะมีคำถามอยู่2ข้อค่ะ กติกาก็คือคิดให้ดี ตอบให้ไว เด็กๆกับอาวี่พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ คำถามข้อที่1 ถามว่า ถ้าทุกๆวันพอเพียงมาโรงเรียนเวลา 7 นาฬิกาหรือ 7 โมงเช้า ในวันพรุ่งนี้พอเพียงน่าจะมาโรงเรียนเวลาใดคะ เพราะอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดให้ดีนะ
7 โมงครับ เพราะว่าเขามา7 โมงทุกวัน
เด็กๆคิดเหมือนอาวี่หรือเปล่าเอ่ย ต่อไปค่ะ คำถามข้อที่2 ถามว่า พอใจสังเกตว่าผึ้งเนี่ยมักจะมาตอมดอกบัวที่บานในเวลาเช้า สังเกตหลายๆวันเข้าก็ได้ข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ เอ๊ะแล้วถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยพอใจอยากจะถ่ายรูปผึ้งที่ตอมดอกบัวไปให้เพื่อนๆที่โรงเรียนดูจะต้องทำยังไงคะ ค่อยๆคิดนะ เอ๊ะพอใจน่าจะต้องทำยังไงเอ่ย
ต้องตื่นมาตอนเช้าเพื่อถ่ายรูป เพราะผึ้งจะมาตามดอกบัวที่บานตอนเช้าครับ
เด็กๆคิดเหมือนอาวี่ไหมคะ และทำไมถึงคิดอย่างนั้นคะ เด็กๆจำคำคำนี้ได้ไหมคะ เอ๊ะคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย การพยากรณ์ถูกต้องค่ะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆได้ใช้การพยากรณ์ในการตอบคำถามไหมคะ และได้ใช้การพยากรณ์ในการตอบคำถามข้อไหนบ้างเอ่ย อาวี่ล่ะคะ
อาวี่คิดว่าน่าจะใช้ทั้งสองข้อเลยมั้งครับ
เอ๊ะแล้วเด็กๆเนี่ยใช้การพยากรณ์หรือคาดการณ์คำตอบได้ยังไงกันคะ
เฮ้อาวี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคำตอบนี้กันในกิจกรรมนี้เลยค่ะ เรามาอ่านชื่อกิจกรรมด้วยกันเลยนะคะ กิจกรรมที่ 4 พยากรณ์ได้อย่างไร ในกิจกรรมนี้ค่ะเด็กๆจะได้สังเกตและพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ
เอะกิจกรรมนี้ทำยังไงเหรอครับคุณครูออฟ
คุณครูอ๊อฟจะมีรูปมาให้เด็กๆสังเกตทั้งหมด 8 รูปค่ะ ให้เด็กๆสังเกตทีละรูปนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ใช้ข้อมูลจากรูปเหล่านั้น มาพยากรณ์และบันทึกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในรูปที่ 9 ค่ะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดไฟล์ รูปภาพและใบบันทึกกิจกรรมไปทำด้วยตัวเองได้นะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยเด็กๆก็กดพักหรือ pause วิดีโอค่ะ เพื่อสังเกตและบันทึกผล เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กด play หรือเล่นต่อได้เลยค่ะ แต่สำหรับเด็กๆที่ไม่มีเครื่องปริ้นหรือว่าเครื่องพิมพ์นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เด็กๆเตรียมเพียงแค่ ดินสอและกระดาษค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสังเกตรูปภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาลงมือทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ เด็กๆกับอาวี่พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆกับอาวี่ลองสังเกตสิคะว่ารูปที่ 1 ถึงรูปที่ 8 เนี่ยพบอะไรบ้าง
อาวี่เห็นแมว ปลา แล้วก็ขนมปังครับ
แล้วเด็กๆลองสังเกตดีๆสิคะว่า เด็กๆเห็นแมว ปลา และขนมปังเนี่ยในแต่ละรูปเป็นยังไง เอ๊ะแล้วรูปที่ 9 เนี่ย น่าจะเป็นรูปอะไรคะ คุณครูออฟจะให้เวลาเด็กๆได้ลองสังเกตดีๆนะคะ แล้วก็บันทึกผลค่ะ โดยใช้ข้อมูลที่ได้จากรูปที่ 1 ถึงรูปที่ 8 เนี่ยมาพยากรณ์หรือคาดการณ์ว่ารูปที่ 9 น่าจะเป็นรูปอะไร ในระหว่างนี้ให้เด็กๆกดพักหรือ pause วิดีโอแล้วลงมือทำกิจกรรมด้วยตัวเองได้เลยค่ะ
อาวีทำด้วย อาวีทำด้วย เสร็จแล้วครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เด็กๆได้สังเกตและนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาพยากรณ์และบันทึกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในรูปที่ 9 กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เรามาลองสังเกตและลงความเห็นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เอ๊ะรูปที่ 1 2 3 เด็กๆสังเกตพบอะไรบ้างคะ แล้วอาวี่ล่ะคะ
รูปที่1เป็นรูปแมว รูปที่2เป็นรูปปลา และรูปที่3เป็นรูปปลาที่มีแต่ก้างครับ
แล้วจากรูปที่ 3 เนี่ยเราจะลงความเห็นกันว่ายังไงคะ อาวี่ลงความเห็นว่ายังไงเอ่ย
แมวรูปที่1กินปลารูปที่2จนหมดกลายเป็นปลาที่มีแต่ก้างตามรูปที่3ครับ
เด็กๆคิดเหมือนอาวี่หรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะแล้วรูปที่ 4 5 และ 6 เนี่ยเด็กๆสังเกตพบอะไรบ้างคะ รูปที่ 4 เป็นรูปแมว รูปที่ 5 และ 6 เนี่ยเป็นรูปขนมปัง เอ๊ะ แล้วจากรูปที่ 6 เนี่ยเด็กๆลงความเห็นได้ว่ายังไงบ้างคะ อาวี่ล่ะคะ
เมื่อกี้นี้รูปสุดท้าย ปลาโดนแมวกิน แต่คราวนี้รูปสุดท้ายขนมปังยังอยู่อ๋อแสดงว่าแมวไม่กินขนมปังครับ
เด็กๆคิดเหมือนอาวี่หรือเปล่าเอ่ย คราวนี้เรามาลองสังเกตรูปที่ 7 กับ 8 ต่อเลยนะคะ เด็กๆพบอะไรบ้างเอ่ย รูปที่ 7 คือรูปแมว ส่วน 8 เนี่ยก็คือขนมปังและปลาใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเราจะใช้ข้อมูลจากรูปที่ 7 กับ 8 และข้อมูลที่ผ่านๆมาเนี่ยมาพยากรณ์หรือคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในรูปที่ 9 ได้ว่าอะไรคะ อาวีตอบว่าอะไรเอ่ย
อาวีพยากรณ์ได้ครับ รูปที่ 9 ต้องเป็นรูปปลาที่มีแต่ก้างกับขนมปัง เพราะว่าแมวกินปลาแต่ไม่กินขนมปังไง ฮ่า อาวีนี่เก่งชะมัด
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตอบเหมือนกันหรือเปล่าคะ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลย สรุปแล้วเนี่ยจากกิจกรรมนี้การที่เราจะพยากรณ์ได้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างคะเด็กๆ อาวิคิดว่ายังไงคะ
อ๋อ อาวีนึกออกแล้ว เราต้องรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสังเกต และการลงความเห็นจากข้อมูล เพื่อมาพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ จากกิจกรรมนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าการที่เราจะพยากรณ์ได้เนี่ยเราจะต้องสังเกตและลงความเห็นจากข้อมูล จากนั้นนะคะก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยค่ะมาคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆยังจำเกมทายปัญหาในตอนต้นได้ไหมคะ ที่คุณครูถามเอาไว้ว่าเด็กๆได้ใช้การพยากรณ์ในการตอบคำถามข้อไหนบ้างคะ เพราะอะไร อาวี่นะคะ
คราวนี้อาวีมั่นใจแล้วครับ ว่าใช้การพยากรณ์ทั้งคู่เลยครับ เพราะสังเกตจากข้อมูลว่า ทุกๆวันพอเพียงมาโรงเรียนเวลา7 โมงเช้าแล้วก็ทุกๆเช้า พอใจสังเกตว่าผึ้งจะมาตอมดอกบัวที่บานเวลาเช้าเสมอ ก็เลยใช้การพยากรณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ามีการนำข้อมูลที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยมาพยากรณ์มาคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วเด็กๆคิดว่าการพยากรณ์เนี่ยมีประโยชน์ไหมคะ มีประโยชน์ยังไงเอ่ย
มีประโยชน์ครับ ใช้วางแผนการเดินทางได้นะครับ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นเราอาจจะสังเกตได้ว่าช่วงเวลาประมาณ 7 โมงเช้าเนี่ยรถมักจะติดใช่ไหมคะ เพราะว่าคนเดินทางไปโรงเรียนหรือว่าไปทำงานเนี่ยกันเยอะเลย ดังนั้นเราก็เลยใช้ข้อมูลนี้ค่ะ วางแผนการเดินทางออกจากบ้านให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเพื่อหลีกเลี่ยงรถติดนั่นเองค่ะ สรุปแล้วจากกิจกรรมนี้เนี่ยเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการพยากรณ์คืออะไร การพยากรณ์เนี่ยก็คือการใช้ข้อมูลที่มีอยู่ค่ะ มาคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั่นเอง ซึ่งการพยากรณ์เนี่ยเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราใช้ในการสืบเสาะหาคำตอบค่ะ เด็กๆเคยดูข่าวพยากรณ์อากาศกันไหมคะ
โอ้อาวีเคยดูครับ อาวีได้ยินด้วยว่า นักข่าวพูดว่า พยากรณ์อากาศวันนี้ท้องฟ้ามีเมฆมาก ลมแรง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ใช่แล้วค่ะ การที่จะพยากรณ์อากาศได้เนี่ยก็ต้องอาศัยข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นการสังเกตลักษณะของลมฟ้าอากาศ โห เด็กๆกับอาวี่ลองคิดดูสิคะว่าจะต้องใช้ข้อมูลมากขนาดไหนถึงจะพยากรณ์อากาศได้
โอ้โห อาวีว่าต้องใช้ข้อมูลเยอะมากแน่เลยครับ
วันนี้เด็กๆอาจจะลองไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในกิจกรรมนี้กันได้นะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมฉันรู้อะไรค่ะ ลองไปตอบคำถามกันดูนะคะ นอกจากนี้ค่ะเด็กๆยังสามารถดาวน์โหลดรู้อะไรในบทนี้ค่ะ ไปอ่านทบทวนการเรียนรู้ที่ผ่านมานะคะ ในบทที่ 1 เรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์กันได้ค่ะ
อาวีจะกลับไปทบทวนเหมือนกันครับ
ครั้งนี้เนี่ยเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพยากรณ์กันไปแล้วนะคะ เอ๊ะแล้วยังมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรอีกบ้างคะที่เราใช้ในการหาคำตอบ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยคุณครูออฟและอาวี่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับคำถามท้ายกิจกรรมวันนี้นะคะ มีคำถามหนึ่งข้อ ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการพยากรณ์ลงในสมุดนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ